ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดถูกใจ กดคอมเมนต์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดและเจ้าของช่องด้วยนะครับ
ประวัติและความเป็นมาของบรมครูพ่อตาขุนโหร บรมครูพ่อตาขุนโหร เป็นที่เคารพนับถือในฐานะปฐมพระหลักเมือง และบรมครูใหญ่แห่งอาณาจักรศรีวิชัย โดยมีเรื่องราวความเชื่อที่เชื่อมโยงกับองค์จตุคามรามเทพ ความเป็นมาในตำนานเชื่อกันว่าท่านเป็นบุคคลปริศนาผู้ทรงไว้ซึ่งญาณทิพย์และพลังเร้นลับ เป็นผู้ที่แตกฉานในเรื่องศาสตร์แห่งดวงดาว และมีบทบาทสำคัญในการสร้างหรือเกี่ยวข้องกับเสาหลักเมืองของอาณาจักรโบราณ ความเชื่อมโยงกับจตุคามรามเทพ เชื่อกันว่าองค์พ่อตาขุนโหรคือ ปรมาจารย์ หรือบรมครูใหญ่ขององค์พ่อจตุคามรามเทพ ซึ่งเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ในตำนาน ตำนานและเรื่องเล่าสำคัญ หนึ่ง ฐานะมหาเทพแห่งศรีวิชัย องค์ตาขุนโหรได้รับสมญานามว่าเป็นมหาเทพศรีวิชัย ซึ่งเป็นอาณาจักรที่มีอายุยาวนานกว่า หนึ่งพัน ปี ในพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทย มีการบรรยายลักษณะสำคัญของรูปเคารพว่ามีฐานนั่งเป็นดอกบัว และมีตราสุริยันจันทราที่ฝ่ามือ ซึ่งเชื่อว่าสามารถดลบันดาลสรรพสิ่งได้ทั้งหมด ทั้งเรื่องบุคคลธรรมชาติและสิ่งอื่นๆ อีกทั้งยังมีประภามณฑลแสดงถึงการเป็นผู้รอบรู้ทั้งโลกและจักรวาล สองบทบาทในการสร้างศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราช ตำนานเล่าว่าท่านมีส่วนสำคัญในการกำกับดูแลและกำหนดเรื่องราวเกี่ยวกับการสร้างศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราช ซึ่งเป็นศูนย์รวมความศักดิ์สิทธิ์ของชาวนครศรีธรรมราช โดยเรื่องราวเหล่านี้เป็นที่กล่าวขานและเผยแพร่ในภายหลัง โดยผู้ที่ศรัทธา เช่น ท่านขุนพันธรักษ์ ราชเดช ประสบการณ์ปาฏิหาริย์ที่คนเคยพบเจอ ความเชื่อส่วนบุคคล ผู้ศรัทธาเชื่อว่าบรมครูพ่อตาขุนโหร เป็นเทพแห่งโชคลาภและมีอิทธิฤทธิ์สูงมาก โดยมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับปาฏิหาริย์ในหลายด้าน เช่น การพลิกชะตาและต่ออายุ เชื่อกันว่าท่านสามารถพลิกฟื้นชะตาชีวิต หรือแม้กระทั่งต่ออายุให้กับผู้ที่เจ็บป่วย หรือประสบเคราะห์กรรมหนักได้ การขอพรและประสบความสำเร็จ มีผู้ที่เคยเล่าประสบการณ์ตรงว่า เมื่อขอพรจากท่านเรื่องการเจ็บป่วย แล้วได้รับผลลัพธ์ที่เป็นที่น่าอัศจรรย์ ผ้ายันที่มีอิทธิฤทธิ์ ตำนานกล่าวถึงผ้ายันของตาขุนโหร ว่ามีอานุภาพเหลือเชื่อ สามารถสั่งเป็นสั่งตาย สั่งให้มาเกิดสั่งดินฟ้าอากาศได้ เป็นความเชื่อที่ใช้ในการรับชมด้วยวิจารณญาณ สถานที่ตั้ง สถานที่สำคัญที่สุดที่เกี่ยวข้องกับบรมครู พ่อตาขุนโหระ คือศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราช ที่ตั้งหลัก ศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราช ตำบลคลังอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช ความสำคัญ องค์ตาขุนโหราถือเป็นปฐมพระหลักเมือง และอาจารย์ใหญ่ของเทพหลักเมืองทุกองค์ ซึ่งเป็นที่เคารพสักการะ และเป็นสถานที่ที่ผู้ศรัทธาจะเดินทางไปกราบไหว้ เพื่อขอพรและระลึกถึงบารมีของท่าน หมายเหตุ ข้อมูลเกี่ยวกับตำนาน และความเชื่อดังกล่าว เป็นเรื่องที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมและการศึกษา เนื่องจากเกี่ยวข้องกับศรัทธา และเรื่องราวที่เล่าขานสืบต่อกันมาครับ ความเคารพศรัทธาต่อบรมครูพ่อตาขุนโหรนั้นสูงมาก โดยเฉพาะในกลุ่มผู้ศรัทธาวัตถุมงคลทางภาคใต้ และนักสะสมทั่วประเทศ เนื่องจากท่านถูกยกย่องให้เป็นปฐมพระหลักเมือง และเป็นอาจารย์ใหญ่ขององค์พ่อจตุคามรามเทพ ระดับความเคารพและศรัทธาของประชาชน ความศรัทธาต่อพ่อตาขุนโหรสามารถอธิบายได้ในหลายมิติ หนึ่ง ฐานะทางจิตวิญญาณ มหาเทพศรีวิชัย ปฐมพระหลักเมือง องค์ตาขุนโหร ได้รับการนับถือว่าเป็น ปฐมพระหลักเมือง หลักเมืององค์แรก และเป็นอาจารย์ใหญ่ของเทพหลักเมืองทุกองค์ อ้างอิงถึงศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราช จึงเป็นศูนย์รวมจิตใจและความศักดิ์สิทธิ์ของแผ่นดิน บรมครูใหญ่แห่งอาณาจักรศรีวิชัย ผู้คนเชื่อว่าท่านเป็นมหาเทพผู้ทรงญาณ และเป็นผู้รอบรู้ในเรื่อง ศาสตร์แห่งดวงดาว โหราศาสตร์ และมีบทบาทเกี่ยวข้องกับการสร้างอาณาจักรโบราณในพื้นที่ภาคใต้ สองอานุภาพและปาฏิหาริย์ที่เล่าขาน เทพแห่งโชคลาภและการพลิกชะตา ผู้ศรัทธาเชื่อว่าท่านมีอิทธิฤทธิ์สูง สามารถกู้วิกฤตในชีวิตปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย และนำพาโชคลาภมาให้ผู้บูชาได้ เรียกได้ว่าเป็นเทพแห่งโชคลาภที่ขอได้ไหว้รับ วัตถุมงคลทรงคุณค่า วัตถุมงคลและผ้ายันตาขุนโหร ที่สร้างพร้อมกับองค์จตุคามรามเทพรุ่นแรกๆ ได้รับความนิยมอย่างสูงในกลุ่มนักสะสม และมีราคาเช่าหาที่สูงมาก แสดงถึงความเชื่อมั่นในพุทธคุณที่สามารถช่วยเสริมดวงชะตาในเรื่องการงานการเงินและครอบครัวได้จริง สาม การกลับมาของศรัทธาในยุคปัจจุบัน การจัดสร้างวัตถุมงคลใหม่ มีการจัดสร้างวัตถุมงคล และเหรียญรุ่นใหม่ๆ ที่เกี่ยวข้องกับบรมครูตาขุนโหรขึ้นมาในรอบหลายปี เช่น รุ่นรวยทันใจ หรือรุ่นพ่อให้รวย โดยมีการจัดพิธีบวงสรวง และพุทธาภิเษกที่เข้มขลังตามตำราอย่างต่อเนื่อง เพื่อตอบรับความศรัทธาที่กลับมาอีกครั้ง ซึ่งดึงดูดทั้งนักสะสม และประชาชนทั่วไปให้เข้าร่วมพิธีจำนวนมาก ความศรัทธานี้จึงไม่ใช่แค่ความเชื่อท้องถิ่นเท่านั้น แต่ได้ขยายวงกว้างไปสู่ระดับประเทศในฐานะวัตถุมงคลที่ได้รับความนิยมสูงในกลุ่มนักสะสม สำหรับท่านที่สนใจเรื่องราวเพิ่มเติมเกี่ยวกับบรมครูพ่อตาขุนโหร ลองดูวิดีโอนี้ Don't Believe Don't Disrespect มหาเทพศรีวิชัย Father-in-law of คุณโฮ ซึ่งนำเสนอเรื่องราวตำนานความศักดิ์สิทธิ์ของมหาเทพศรีวิชัย พ่อตาขุนโหร และองค์พ่อจตุคามรามเทพ ข้อมูลการดูวิดีโอ YouTube จะเก็บไว้ในประวัติการใช้งาน YouTube และ YouTube จะเก็บและใช้ข้อมูลของคุณตามข้อกำหนดในการให้บริการ